ว่าด้วยการละบุญและบาป คำว่าผู้ไม่เข้าไปติดในบุญและบาปอธิบายว่า กุศลาภิสังขารเป็นเหตุให้เกิดในโลกธาตุสามอย่างใดอย่างหนึ่ง ตรัสเรียกว่าบุญ อกุศลทุกชนิด ตรัสเรียกว่าสิ่งที่ไม่ใช่บุญ ปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร และอเนญชาภิสังขาร เป็นสิ่งที่พราหมณ์นั้นละได้เด็ดขาดแล้ว ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ในการใดในการนั้น พราหมณ์นั้นย่อมไม่ติด ไม่ติดพัน ไม่เข้าไปติดในบุญและบาป ได้แก่ เป็นผู้ไม่ติดแล้ว ไม่ติดพันแล้ว ไม่เข้าไปติดแล้ว ออกแล้ว สลัดออกแล้ว หลุดพ้นแล้ว ไม่เกี่ยวข้องแล้ว มีใจเป็นอิสระจากกิเลสอยู่ รวมความว่าผู้ไม่เข้าไปติดในบุญและบาป